ก็ไม่รู้ว่าจะต้องพูดเรื่องนี้อีกสักกี่รอบ แต่ว่าถ้าจะไปเที่ยวจีนอ่ะพกไอ้เจ้า Travel Adapter แบบนี้ไปเหอะ เพราะเราไม่รู้นะว่าโรงแรมที่เราไปพักอ่ะมันจะมีหัวปลั๊กที่เราสามารถเสียบได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ไปเที่ยวอ่ะหลายๆโรงแรมเขาก็มีปลั๊กให้เราแบบสบายๆไม่ต้องพกก็ได้ แต่บางครั้งเราก็ตอบไม่ได้นะว่าโรงแรมที่เราไปอ่ะมันอาจจะไม่มีก็ได้ พกไปก่อนดีกว่า ดีกว่ามานั่งเสียใจทีหลังเฮ้ยแล้วเราจะหาหัวแปลงที่ไหน แล้ว Travel Adapter จริงๆ มันก็มีให้เลือกหลายตัวเนาะแต่อันเนี้ยเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาและคิดว่าจะเป็นตัวลูกรัก มันมี built-in ที่เราชาร์จได้เลยทำให้เราลดการพกอะแดปเตอร์ไปได้เยอะ สูงสุดถึง เจ็ดสิบ วัตต์เผื่อเราจะเอา ยู เอส บี หรือ Type C มาเสียบตรงนี้ได้หมดแถมมันยังมีไอคอนให้เสร็จสรรพมีสายอันนี้มาให้ด้วย มันจะชาร์จมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ที่แบบอารมณ์เหมือน MacBook Air ถ้าเราใช้ไฟทั้งหมดที่พูดไปไม่พอเราสามารถจะเสียบปลั๊กแยกออกมาได้อีกฮะรวมถึงตรงนี้จริงๆก็จะใช้ปลั๊กหัวแบนเสียบได้เนาะแล้วถ้าเกิดเราไปที่อื่นที่ไม่ใช่จีนอ่ะเขาก็บอกไว้หมดเลยนะว่าปลั๊กแบบไหนอ่ะใช้กับที่ไหนบ้างมีหัวปลั๊กแบบไหนบ้างเป็นไอคอนเขายังมีฟิวส์ตรงนี้มาให้อีกสองฟิวส์ก็กันไฟกระชากปักพิกัดไว้ให้แล้วนะครับที่เดิม